สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะเป็นช่วงสายๆของวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ก็ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีไม้สวยๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ ก็สามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับ จะส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าจะส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท สำหรับคุณพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่ม เจ็ดสิบบาทนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ต้นแรกก็จะเป็นกุดลักนะครับ เป็นกุดลักติดด่างนิดหน่อยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ เขาติดด่างนิดหน่อยนะครับนี่ครับประมาณนี้ แบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับนี่ครับกุดลักครับด่างครับนี่ หลอดใหม่ก็ได้ลุ้นนะครับนี่ ด้านนี้จะเป็นแสงจันทร์ที่สวยเลยนะครับนี่ หน้าส้มๆที่สวยครับแสงจันทร์ต้นนี้นี่ แสงจันทร์แบ่งอยู่ที่ เอาไปสี่ร้อยบาทครับแสงจันทร์ต้นนี้นี่ ไปกลมบล็อกเลย แล้วก็จะมีอุทยานหลวงครับนี่ครับ ก็จะเป็นนี่ครับน่าจะเป็นตัวแผง แผงป้ายออกเขียวๆดำๆนะครับนี่ ชุดนี้แบ่งอยู่ที่กระถางละเก้าสิบบาทนะครับนี่นี่กระถางที่หนึ่ง ส่วนต้นนี้ครับนี่ครับต้นนี้ป้ายเข้มมาเลยต้นนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับอุทยานหลวงครับน่าจะเป็นตัวแผง อันนี้จะเป็นเกสรภูมิลิน เกสรภูมิลินไซส์นี้เล็กๆประมาณนี้นะครับขอคนรับได้ต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทครับเกสรภูมิลิน แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นภูมิลินทองนะครับ มีมาแบ่งให้สองกระถางครับภูมิลินทองแบ่งอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับนี่กระถางที่หนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็กระถางที่สองภูมิลินทองเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่กระถางที่สองครับนี่ ก็จะมีด้านนี้ก็จะเป็น ต้นนี้จะเป็นเพชรแสนมณีครับเป็นไซส์กระถางสี่เล็กๆประมาณนี้นะครับนี่ครับ มาแบ่งราคาพิเศษให้เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเพชรแสนมณีนี่ครับ แล้วก็ซันเซ็ตสกายหน้าเข้มๆสวยๆเลยเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับซันเซ็ตสกาย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นศิลาแผงครับนี่ครับ ศิลาแผงหน้าสวยๆเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับนี่ครับ นี่ครับนี่ก็ศิลาแผงครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ครับ เราจะมีต้นนี้ก็เขาจะเป็นศิลาแผงครับแต่จะใบจะออกป้อมๆหน่อยครับต้นนี้ เอาไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับต้นนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันต่อนะครับด้านนี้จะเป็นธิดาลูซิเฟอร์อยู่ในกระถางหกครับฟอร์มไว้ให้ในกระถางหกแล้วนี่หน้าเข้มๆสวยๆเลย นี่ครับธิดาลูซิเฟอร์ที่สวยเอาไปห้าร้อยบาทครับไซส์ใหญ่นะครับนี่ ก็ปราสาทเรือนแก้วป้ายที่สวยเลยต้นนี้นี่ครับ ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับนี่ ด้านนี้ก็จะเป็นขมิ้นตองอ่อนสวยๆเลยเอาไปสี่ร้อยบาทครับขมิ้นตองอ่อนนี่ครับ แล้วก็ศิลาหุ้มทองแผลงหน้าม่วงเป็นไม้แยกหน่อครับแบ่งอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับนี่กระถางที่หนึ่ง นี่กระถางที่สองครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับนี่ อันนี้จะเป็นลูกไม้ลูกไม้เอาไปแปดสิบบาทครับลูกไม้นี่ อันนี้จะเป็นทองคำขาวสวยเลยครับเอาไปห้าร้อยบาทครับทองคำขาว แล้วก็กู๊ดไนท์ก็เอาไปห้าร้อยบาทครับนี่ครับ เปเปอร์มินต์สยามเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถ้วยฟูถ้วยฟูไซส์นี้ประมาณนี้ครับเอาไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับถ้วยฟูนี่ครับ ก็จะมี อันนี้จะเป็นลูกไม้ไก่ก็เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไม้อีกตัวครับที่น่าเก็บนะครับเวียงเชียงรุ้งนะครับเป็นไม้จำนวนน้อยนะครับนี่ครับ เวียงเชียงรุ้งแบ่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับให้เป็นราคาโปรโมชั่นครับ เป็นไม้ใหม่นะครับไม้สวย อันนี้จะเป็นพุทธคุณ พุทธคุณอยู่ในกระถางสี่ใบใหม่มาด่างปั๊บนี่ครับ ประมาณนี้นะครับขอคนรับได้แบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสาวสายไหมครับไซส์ใหญ่ครับด่างประมาณนี้นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะเป็นลูกไม้ครับนี่ครับติดป้ายติดด่างมาสวยครับลูกไม้ต้นนี้ ลูกไม้ต้นนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนะ ด้านนี้จะเป็นเทพศิรินป้ายสวยๆเลยไซส์ใหญ่ครับนี่ เทพศิรินต้นนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นคุณพระนะครับนี่ คุณพระต้นนี้หน้าเข้มหน้าสวยเลยครับแบ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับนี่ครับรถใหม่ก็ด่างครับนี่ครับ ไปห้าร้อยบาทพอนี่ ด้านนี้จะเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้สวยเลย แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับแล้วก็ลูกไม้ใบหอกเหลืองเอาไป สู่ไซส์ใหญ่ครับต้นนี้ ไปกระถางละเจ็ดสิบบาทครับไซส์ล้นกระถางสี่แล้วครับนี่ครับ สองกระถางกระถางละเจ็ดสิบบาท ต้นนี้ซันชายหน้าสวยมากครับนี่ครับ กระถางห้าจุดห้านะครับนี่ครับเอาไป ไปหนึ่งร้อยบาทพอนะครับนี่ครับ แล้วก็หนึ่งเดียวในจักรวาลอยู่ในกระถางแปดครับ แบ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับแล้วก็ลูกไม้ต้นนี้สวยมากครับนี่ครับ โอ้ด่างสวยจริงครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันต่อนะครับ ด้านนี้จะเป็นเลดวากิวครับเลดวากิวไซส์กระถาง ห้าจุดห้า เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ลูกไม้ใบกลมติดป้ายสวยๆนี่เอาไปสองร้อยบาทนะครับ นี่จะเป็นสุวรรณพรรณรายไซส์ใหญ่ในกระถาง ห้าจุดห้า เอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ตัวนี้จะเป็นเนตรนารีครับมีหน่อพร้อมทำจำนวนสามหน่อนะครับนี่สวยๆเลย เนตรนารีแบ่งอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วก็ศิลาหุ้มทองแผงหน้าม่วงตัวนี้ต้นนึงเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ด้านนี้จะเป็นบูมูลไม้แยกหน่อนะครับนี่มีหัวมีเขี้ยวไม้แยกหน่อ เอาไปสามร้อยบาทครับบูมูลใบกลมบล็อกเลยครับนี่ตัวนี้ แล้วก็มหาราณีเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ ด้านนี้ก็จะเป็นลูกไม้ชมพูสวยๆเลยกระถาง ห้าจุดห้า เอาไปสองร้อยบาทนะครับนี่ครับ นี่จะเป็นนี่ครับกริดปราบศัตรูพ่ายครับมีหน่อพร้อมทำจำนวนเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ นี่ด้านนี้ อันนี้จะเป็น Sunset Sky อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ไซส์ใหญ่ครับหน้าเข้มๆ ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็อนันตการที่สวยเลยเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หรือคนชอบต้นเล็กก็เอาไปแปดสิบบาทครับเนี่ย ซาโยจังเอาไปหนึ่งร้อยบาท ก็ลูกฮาราบาลาตัวนี้เอาไปสองร้อยบาท ตัวนี้สวยมากครับประกายจันทร์นี่ครับสวยเลย ล้นกระถางสี่แล้ว ประกายจันทร์แบ่งอยู่ที่ต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับสวยมากครับต้นนี้น่าจะเริ่มลงหัวแล้ว ทองสยามเอาไปหกสิบบาท แล้วก็สีวักกริดก็ไปหนึ่งร้อยบาทครับต้นนี้นี่ ลูกไม้กระถางแปดครับต้นนี้แบ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับนี่ครับ ด้านนี้สวยมากแล้วก็ด้านใน จะเป็นสายพระเนตรครับสายพระเนตรแดงๆเลยเอาไปหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เรนูนครต้นนี้สวยครับเอาไปแปดสิบบาทครับนี่ นี่ครับแล้วก็ลูกไม้ชมพูอีกหนึ่งกระถางเอาไปสองร้อยบาทครับเนี่ย ด้านนี้จะเป็นเต่านินจาเต่านินจาไป สามร้อยเก้าสิบนะครับนี่ครับ แล้วก็ลูกไม้นี่ติดป้ายครับต้นนี้ก็ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับนี่ต้นนี้ เราไปดูด้านในกันต่อนะครับ ด้านนี้จะเป็นหอคำหลวงแผงไซส์ใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า เอาไปหนึ่งร้อยบาท เทพสิงห์หนก็ไปห้าสิบบาท ราศีสิงห์เอาไปสามสิบบาทครับ ตัวนี้จะเป็นแม่ฟ้าหลวงสวยมากเอาไปห้าสิบบาท แล้วก็ลูกไม้ใบหอกสวยๆเลย ไปสามสิบบาท ก็องคุลิมานกับใจด่างสวยๆไปสามสิบบาทครับนี่ครับ มีแบ่งสองกระถางแล้วก็ ทศกัณฐ์ลงสวนสวยๆเอาไปห้าสิบบาท อาร์เทมิสก็เอาไปสี่สิบบาทครับนี่ครับมีสองกระถาง มีลูกไม้ป้ายเอาไปแปดสิบบาท แล้วลูกไม้ใบกลมเอาไปหกสิบบาท ก็บูเบิร์ดก็เอาไปสี่สิบบาทครับนี่ ก็จะมีด้านนี้นิดหน่อยนะครับนี่ อันนี้จะเป็นกาคาบพริกไม้แยกหน่อไซส์ใหญ่เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ทองคำสวยๆเอาไปห้าสิบบาท ทับทิมนครต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบบาท เดือนสิงหาคมต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาท ก็ริมนภาป้ายสวยมากครับต้นนี้โอ้สวยมาก เอาไปห้าสิบบาท แล้วก็ลูกไม้ใบหอกต้นนี้เจ็ดสิบบาท ทองคูณสวยๆเลยเอาไปสามสิบบาท เลมอนไส้ม่วงก็ห้าสิบบาท แล้วก็ลูกไม้ใบกลมเป็นไม้แยกหน่อครับเอาไปห้าสิบบาท เกาะเกร็ดแผงต้นนี้ก็เอาไปสี่สิบบาท มนนาคราชเอาไปสามสิบบาท แล้วก็เด็ดชัยศรีป้ายสวยๆไซส์นี้นะครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะครับ ก็สามารถแคปรูปมาสอบถาม แอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับ ก็จะได้ชมไม้สวยๆกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ